สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรนะครับ คราวนี้ผมมีคอนเทนต์ที่น่าจะเป็นประโยชน์และน่าจะสนุกกับ เอฟ ซี ทุกท่านและก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หัวข้อและคอนเทนต์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ มีดหมอ มีดครูตัวจริง มีดหมอหลวงพ่อน้อยวัดหนองโพนะครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดว่านี่คือมีดครูตัวจริง ก็เพราะว่า มีด มีด เล่มนี้นะครับ ผมไปรับเองที่วัด หนองโพนะครับ ไปรับเองที่วัดหนองโพ แล้วก็ทำบุญที่วัดหนองโพ ถ้าจำไม่ผิดและใกล้เคียงมากคือประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ <coughs> แล้วผมก็ไปบูชามาจากที่วัดเองนะครับ พร้อมกับพระบูชาเก้านิ้ว แต่เป็นพระบูชา ลอยองค์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แต่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อน้อยนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในอีกชิ้นหนึ่งที่ผม บูชาร่วมทำบุญมาจากที่วัดนะครับ ผมยังพูดติดตลกกับ เอฟ ซี ผมในโด่งสาธรพระเครื่องว่า ถ้าใครบอกว่ามีดเล่มนี้เป็นของปลอม ผมบอกว่าผมจะเอามีดเล่มนี้เฟี้ยงติดหลังไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไปรับมาจากที่วัดหนองโพมาโดยตรงนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นต้นแบบให้ท่านได้ ผมเข้าไปอ่านใน Google ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรียนตามตรงไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าสร้างแค่ แปดสิบ เล่มนะครับ ผมก็ไปรับมานะครับ ตอนประมาณปี สามสิบ นะฮะ ตอนนั้นก็ยังไม่มีลูกมีเมียเลยนะครับ ยังโสดอยู่นะ เรามาเริ่มกันนะครับ นี่ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ ว่ามีดลักษณะของงากับเล่มเนี่ย มันคือฟอร์มเดียวกับหลวงพ่อเดิม แต่ ทั้งงาทั้งด้ามทั้งแหมนะครับ ทุกอย่างเนี่ยทั้งฝักเนี่ยนะครับ แล้วลักษณะ เงินที่ประมาณเงินเนี่ยนะครับ แล้วก็ปอกแล้วก็ด้ามเทฟเฟอร์เนี่ยนะครับ คือลักษณะเนี่ยนะครับ มันเป็นลักษณะเดียวกับศิลปะและการสร้างวัสดุเดียวกันกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลย แตกต่างอย่างเดียวก็คือ อายุอ่อนกว่า นะครับ อายุอ่อนกว่าน่าจะอ่อนกว่าประมาณค่าเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ ปี ผมถัวเฉลี่ยว่านะครับ ผมถัวเฉลี่ยว่าอย่างนี้นะฮะ เอาแค่ค่าเฉลี่ยบวกลบ มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็อาจจะสร้าง ก่อนปี สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าที่เป็นทางการเฉลี่ยประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เพราะเหรียญหลวงพ่อเดิม ที่เป็นที่นิยมเนี่ยนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ คือสร้าง สองสี่แปดสอง นะครับ ผมให้ค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็เฉลี่ยประมาณ ถ้าเป็นด้ามปากกาแบบนี้เป็นทางการ นะ ออกที่วัดเนี่ย ก็เฉลี่ยประมาณ สองสี่แปดศูนย์ ถ้ามีดหมอหลวงพ่อน้อยออกประมาณโดยประมาณ สอง ห ห้าสามศูนย์ นะครับก็อายุต่างกันโดยเฉลี่ยประมาณห้าสิบปี วัสดุ ทุกอย่างที่ใช้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งอย่างที่ผมบอกทั้งหมดทั้งด้ามทั้งฝักเนี่ยนะครับทั้งเล่มเนี่ยนะครับ ก็คือวัสดุ ที่เป็นวัสดุเรียกเกือบจะเรียกว่าเป็นเดียวกัน กับ หลวงพ่อเดิมในยุคหลวงพ่อเดิมแตกต่างกันที่อายุที่ห่างกันประมาณ ห้าสิบปีโดยประมาณดังนั้นความเก่าของงาด้ามฝักแหมต่างๆมันก็จะอ่อนกว่าประมาณห้าสิบปีโดยค่าเฉลี่ย ผมยังไม่พูดถึงใบมีดนะครับอันนี้ผมให้ดูโดยรวมก่อนนะครับท่านสามารถถือเป็น มีดครูได้เลยในตำราของหลวงพ่อน้อย วัดหนองโพที่เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับอันนี้นะฮะอ้าวท่านี้เรามาดูโดยรวมอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูแว่นแล้วกันนะเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับอ่าชักออกมานะครับ เราจะมาดูตรงนี้ต่อกันนะครับ นะฮะ ลักษณะการแกะลายเนี่ยนะครับก็เป็นแกะลาย เดียวกันกับหลวงพ่อเดิมแต่อาจจะมีความปราณีตน้อยกว่าเท่าที่ผมดูนะครับดูอย่างนี้ก่อนนะครับนะฮะ โดยเฉพาะเสมาที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า จะมีความปราณีตน้อยกว่าเท่าที่ผมดูนะครับ ใครพูดถึงเรื่องลายแล้วก็ ล่องเลือดตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ นะอันนี้นะครับ อย่างที่สองคือวัสดุที่ทำเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย เท่าที่ผมดูลักษณะเหล็กเนี่ย เป็นเหล็กคนละตัวกับของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหล็กคนละตัวเท่าที่ผมดูนะ ผมท่านก็คิดเห็นแตกต่างได้นะครับ วัสดุอาจจะแตกต่างกับมีดหมอใบมีดของหลวงพ่อเดิม ท่านที่มีของแท้ๆก็พอจะนึกออก นะครับเอ่อลักษณะที่เห็นเนี่ยนะครับแสงเนี่ยมันใกล้เคียงมากนะครับที่ผมดูผมใช้แสงธรรมชาตินะ แสงของดาวไลท์ทั่วไปเนี่ยนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยคือ คือดูแล้วเนี่ยนะครับ ใบมีดเนี่ยวัสดุเนี่ยจะคนจะแตกต่างจากใบมีดหลวงพ่อเดิมนะครับและที่สำคัญนะครับเท่าเท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับซึ่งแสงมันใกล้เคียงมากนะฮะ ลักษณะใบมีดเหมือน ผมใช้คำว่าเหมือนเหมือนอัปปาก้านะครับ ถ้าท่านไปเจอลักษณะนี้นะครับใบมีดลักษณะสีหรือลักษณะของโลหะคล้ายๆอัปปาก้าเลยนะครับ นะครับเหมือนอัปปาก้าเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าใบมีดนี้คงไม่ได้ทำจากอัปปาก้านะครับอันนี้นะครับก็ผมไม่สรุปว่าทำจากอะไรแต่อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ ลักษณะนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะแต่สีมันเหมือนอัปปาก้าเลยนะครับและจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ นะครับความคมไม่มีนะครับจับได้เลยนะไม่มีความคมฮะ คือยุคหลวงพ่อน้อยคงสร้างมาลักษณะว่าไม่ได้ให้ไปแทงใครผมคิดอย่างนั้นนะ เนี่ยเขาดีไซน์มาเนี่ยปลายก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับมาจากวัดก็แบบนี้เลยนะครับไม่ได้แหลมเปียวนะครับเขาคงเจตนานะครับมันไม่ได้หักนะเขาเป็นชงเจตนาไม่ได้ทำให้มันคม แล้วตรงเนี้ยไม่มีความคมเลยนะครับเนี่ยรูปได้เลยไม่มีความคมท่านจะดูนะฮะ เขาก็คงมีเจตนาให้เอาไว้คุ้มครองให้ติดตัวให้บูชานะครับเอาไว้คุ้มครองป้องกันภัยนะครับแล้วก็มีอุปเทศในการป้องกันพูดผีปีศาจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคำว่ามีดหมอนะครับแล้วก็มีความขลัง นะครับเขาอาจจะเรียกว่ามีดเทพสัตตาวุธนะครับอันนี้นะครับ ก็ว่ากันไปตามแล้วแต่จะพูดถึงนะครับเพราะนั้นคือเขาคงดีไซน์มาไม่ให้เอาไว้แทงใครนะแต่เอาดีไซน์มาสำหรับ ความเข้มขลังและเอาไว้ใช้มากกว่านะครับอันนี้สิ่งที่ผมจะบอก นะครับก็ส่องดูกันนิดนึงแล้วกันนะนะครับ เราดูกันจากโคนเลยนะครับ นะครับอันนี้นะฮะนะฮะ ลักษณะการแกะนะครับผมก็จะไม่ให้เกินสิบนาที นะครับแล้วก็ลองเลือดเนี่ยนะ เป็นลักษณะนี้นะครับถ้าท่านจะมาดูความคมมันไม่คมนะฮะมันไม่คม ไม่รู้จะส่องให้ดูยังไงนะครับ นะครับสีเหมือนอัปปาก้านะครับ นะครับก็ดูอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยด้านนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะแล้วดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับก็เป็นเก็บการแกะเสมาตรงเนี้ยก็จะแกะหยาบๆนะครับ เท่าที่ผมดูจาก Google นะไม่รู้ว่าท่านใดเขียนเขาบอกว่าสร้างประมาณแปดสิบเล่มจริงเท็จผมไม่รู้นะครับ ก็ว่าตามเขานะแล้วก็เขาบอกเลยว่าเป็นฝีมือช่างฉิมนะครับ ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นนะครับก็เป็นไปได้ครับครับ นะครับช่างฉิมนะครับซึ่งตอนนั้นผ่านไปแล้วสามสิบปีถึงตรงนี้ ตอนนี้ปีหกห้านะครับผ่านมาแล้ว สามสิบห้าปีเนี่ยนะครับก็ถึงตอนนั้นย้อนกลับไปสามสิบห้าปีช่างฉิมก็น่าจะมีชีวิตอยู่นะครับตอนนั้นตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่าท่านยังคงอยู่ไหมนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ส่วนช่างไข่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่รู้คือไม่รู้ นะครับอันนี้ก็เอามาให้ท่านดูกันนะครับ นะฮะเราก็มาดูลักษณะของ เนี่ยครับด้ามนะครับแหมเนี่ย จะแตกลายเนี่ยจะแตกต่างจากหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เป็นศิลปะเดียวกันนะครับ เรามาดูด้ามกันนะครับมาดูด้ามกันนะฮะ ลักษณะเดียวกันครับเนี่ยศิลปะเดียวกันเนี่ยก็เป็นงาช้างนะครับผมจะให้ท่านส่องดูเรื่องของ เอ่อ แหมแล้วกันนะครับแหมจะเป็นลายลักษณะแบบนี้ลายเดียวกันหมดไม่มีเม็ด นะตามขอบสองข้างเป็นเรียบๆไม่มีเป็นเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดนะครับว่าแล้วแต่นะต้องคนรู้ถึงจะรู้นะครับแหมจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับแหมเป็นลักษณะเดียวกัน ครับก็หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์นะครับอันนี้เป็นมีดครูองค์ครูมีดครูตัวจริงนะครับที่เอามาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนะเป็นเป็นประโยชน์กันนะครับลักษณะของ นะของการฝนตะไบนะการฝน ครับให้ให้ปานีตนะครับ ผมจะทำให้ชัดได้แค่ไหนไม่ทราบนะครับก็เอาตามนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสวัสดีครับ